ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายของบ่าวดมลูกดกครับมื้อนี้ได้มาเยี่ยมมายามท่านฤาษีน้อยคือเก่าครับ ยังมีท่านย่าเอ็ดบังไฟอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เอาเลย
<laughs> ฝนมีท่านตกจับเจอพี่น้อง ไปการอื่นก็ได้เธอตัวสองตัว ก็ต้องเอ็ดบิยาจากเธอเนี่ยครับบังไฟเอ็ดไปบ้านอื่นนำ เนาะนั่นสวัสดีครับท่านฤาษีน้อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็มาอยู่กับเสี่ยปิ่นสอสวัสดิ์รถไถใหญ่นำสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ป้าเดี๋ยวเอสไปบ้านเลยเนาะบาทนี้
น้องเอ็ดไปซอยหมู่
ไป
เอ็ดไปซอยบุญบ้านเสลภูมิ
เสียละพูดมีเรา
แม่น
ไปบ้านเลย
บ้านหัวคู่
จักได้ยินแต่ว่าบ้านเสลภูมิ
บ้านหัวคูอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
บ้านโนคู่ แม่นเลย
บ้าน
บ้านสังต่อยเพิ่น
นักร้อง บ้านนักร้อง หมอลำลุงโลดเพชรธงไส้
โอ้
โอ้
ไปบ้านอัน หมอลำใหญ่ได้นี่ เอ็ดบางมื่นบ่
แม่นครับ
แม่นแม่
ตอนนี้กำลังอัดบางหมื่นอยู่ ห้อยลันเหรอ
ฮอดสิเด้อ ฮอดสิเด้อนี่เอ็ดนี่นะ ยันไปฮอดสิเด้อ
มาใบหอดขี้ปี พยายามไม่เจ็บ
แม่นปวดเรื่องละไม่
โอ้ อันนี้เอสไปทีละทาฤาษีคือนอนเพียงเดียวดีร้อนอยู่แท้
อำเภอซ้ำสูงครับ
โอ้ซ้ำสูง
ซ้ำสูงขอนแก่นกระนวนภาวะ
โอ้ซ้ำสูงนี่มันติดกูลาดอยู่ดิ เรื่องเดียวรีร้อนอยู่นี่2 4 6 8 10 11พี่บังหนึ่ง ไก่กกเสาเอ็กกระดึงอยู่นี่
เชื่อนะ
เอาไป
นี่บังหนึ่ง
ขึ้นฮอดไปฮอดทุกทีเลยจ้า
นี่อันนี้ตีกงเรียบร้อย
ไปขึ้นไป ขึ้นไปที่ยาไม่เจ็บ
ตีกงเรียบร้อยเลยนะ
ที่งอบ่ไหวนี่ เอาลงในบ้านนึง ไหวไหม ยานแต่มันเจ็บพี่น้องเลย
มันหนักทันหลาย
มาเบิ่งขั้นตอนการอัดบังไฟมื่นครับพี่น้อง
เพิ่นพัฒนาได้ในทางปิ่นเพิ่นได้ลอก ได้ลอกดึงเลยเห็นไหมลอกแรง
อ๋อ
ลอกใส่แรง
ลอกตะลูดลอกตะลูดโอ
ลอกแรง้
ลอกตะลูด
ลอกคน อันนี้ละ
อ๋อใส่ลอกตะลูด
ยังอีกแล้ว
นี่นะ
สองจอกกันนั่นแหละเปลี่ยนกัน แม่นี่เราให้เพราะมันเป็นกระโดดดองนะกินไหม เฮ้ยวิดบนมันไปเจ้าแล้วก็ขี้ช่วยมาเลย
วันนี้ก็ไปซอยบุญบ้านอื่น
ไปบุญอื่น ไปบุญบ้าน
ไปวันที่เลยเสรภูมิ
วันที่16
วันที่16มิถุนายน
16หรือ17
ครับ
วันที่16 ว่างๆไปดินเดี๋ยวเด้อพี่น้องเลย
วันที่16
สลากทึดจะว่าละเอียดสองบังแต่หายัดเบื้องจอกเดี๋ยวบางอันแต่บางนี้จักละเต็มมีเต็มโอ้หนักอัดหลาย คัดเหียน
ลันทับทับ
เอ้ยลากาคุยคนสองสอง เต็มไม่ไหวนี่เนี่ยสลากทึดเจอ
โอ้โห
โอ้
หลอกลันวะ หลอกลัน โอ้หรือว่าให้โดดรอก
แม่น่าจะรอ
หรือว่าให้โดดรอก
ไอ้รอ เอาเผย
ไหน
ว้ายยายายา มันก็น่ามาก เลยไปตะมอง
เอาคือนะเนาะ
ก็ถึก
จะเชิญหานมองมัน
หามองมันหามองเสิง ว่างมันว่างแกนมีเสิง
นุ้ย มึงอัดจากกันนี่นะ
ทำไปโลดซ้ำเห็นนั่นล่ะ2,000 2,000เติร์ด
โอ้ ลันทับทับ
โอ้คุณหาหุ่นวิถีจะแก่ ไอ้หนูแก่วะ
เอ๊ะ
เลี้ยบุญยังบอกเด้อมาตีมวยได้เอาลงบาท เฮ้ย เดี๋ยวเลี้ยบุญมาตีมวยได้นะมวยป่านี่เอาลงบาท เนี่ยก็คิดได้เอ๊ะว่าเลี้ยบุญมาตีมวยได้สละอ่อนแห้ง ต้องหาหมอ
ฉีดยาแก้คัด เสี่ยปิ่นสอสวัสดิ์และไทยใหญ่กำลังอัดบังไฟหมื่นพี่น้อง <laughs> ให้อยู่เพิ่นได้ให้โดลิกมือ <laughs> ให้โดมือ ให้โดรอก ถึงรุนแรงนี่
ให้กินข้าวได้เลย คน เดี๋ยวเรา ที่กี่เฮายิ่งของจานเนี่ยเข้าอยู่นี่ น้องทุ่ง กินไปเถอะ
อืม
เจ้าเฮ็ดเอาฮอดที่ชี่แล้วกันนั่นแหละ เอาเลย โอ้ย ผมจริงๆ
<laughs> เห็นหอดหู้จริงปิง
เฮ็ดจะได้ ไม่เจอมากนอนก็ยังฝันว่าได้จูบ
คนบ่คนมักสะอาด ซอกชกกระปกในจังน้อย บายของดำก็มัน
ดินแนวดำเนาะ
อืม
นี่แต่น้อยหรือดินวันเข้านี่ก็จนเข้า
คืนก็ดีเนี่ยของดำเนี่ย
มาข้างในอยู่เนาะ
อืม
เอามือยอกยอกอยู่นี่ล่ะ
แม่น
อ๋อ
คืนก็ดี
ดึงเขาดึงงอ ดึงเขาดึงงออยู่นี่ล่ะ
แม่
เนี่ย มักแต่ แนวเชื้อโรค
มักของดำ
เอาเว้ย
เพียง
งอเลย
มันบ่เพียงมันบ่เพียง
ตัดบีเสิง
เอาเลยเอา
หมอหลายตันก็ได้นะ
เอาเฮาไปเจ้าก้อนให้มันได้อันนั้นเฮาก่อนให้มันยอกลงก่อน
บ่เด้อปลดนะ
ปลดนี่ มันจะได้งัด
บ่เลย ผมก็เรียกว่าหนูจักความ
ไหลนี่นี่นี่ เอาละแม่ไป
มีได้เห็นหนังสือคือกูบ่
โอ้
นี่
ตัวขาดเลยป่ะนี้
ว้ายไม่ได้เห็นหนังสือคือกูบ่
โอ้
โอ้ยเอาขี้ทราย
มีแตะมาละอยู่วะที
เอาขี้ทรายกันได้ได้เด้
มีแตะกับอยู่เนาะสองอย่างนี้ละ
เอาขี้ทราย
ซีนได้เว้าเรื่องซีนนี่นี่
ว่ามีนะ กูก็ต้องเอาจนหัวขี้งอกก็ได้คือไม่ได้เห็นหนังสือคือกูนะ เละ
ตัวแกนยาวเลยป่ะนี้
อ่อนได้อ่อนบางมีแต่
พอในพอ
แค่นี้ว่ามีเพลงแล้วมันก็โคตรละเงงนะ
แน่
มันเงี้ยมันมีเพลง
คนเด้ เตะ
มันโง่มันโง่
พอดีมาดินนำท่านฤาษีน้อยมาเพิ่นเปิดคบหมูพี่น้องเอ้ย คบหมูอยู่แล้วข้อสองตัวได้เอ็กโคหมูปิงพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นี่ เต็มไม่ปิงอยู่ พอดีบ่าวดมก็ มาได้โอกาสพอดีเลยครับได้กินปิงหมูพี่นี่ ปิงหมู พอดีมาเพิ่นคบหมูอยู่ข้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มาหากินเก่งขนาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพระเจ้าได้กินหมู ฮะ ปิงหมูพี่น้องเอา มาเบิ่งเพิ่นเอ็ดบังไฟผัดได้กินปิ้งหมูพี่น้องมื้อนี้โชคดี อ่ะพี่น้อง มื้อนี้มาอัดบังไฟสวยมาวนครับมาวนมาวนมาวน มาวนครับมื้อนี้นี่ จอกอันนี้คือจอก
ดำเบิดปือเลย
พี่เก๋ ยัดแต่ละเถือซ้ำนี้แล้วพี่น้อง ซ้ำนี้ล่ะ
แต่แล้วก็แบบมีเต็ม
ทออะละลงเลยครับพี่น้องนี่ <laughs> เอาทออะละลง
จอกไปจอกกันนมเด็กน้อยนะฮะนาย
ปั๊บนั่น
ย่านของหลานมาซะ ย่านก็ย่านนมแล้วเนาะเดี๋ยวนี้นะ มันกลายเป็นก้อนเลยย่านของหลานมา
หมดเกงมิลินพี่น้องเอ้ย เธอละซ้ำนี้บ่
เนี่ย
เธอละซ้ำนี้พี่น้อง อันนี้ห้องประจอกหนึ่ง
ซัดหนึ่ง
วันนี้ก็ปล่อยให้ดูมือลง
ทางอื่นของว่าซัดนะ
เฮ็ดแนวนี้แล้วครับพี่น้องไปเรื่อยๆจนกว่าละเต็ม แล้วก็เสือเทิด ฮะ
มียังไงก็ได้ทางเลย
ขั้นตอนต่อไปก็ถ้าเบิ่งบัดเสือเทิดเด้อพี่น้องบัดมันเต็มเด้อ เทิดดินเทิดไม้นะเลยก็ถ้ามาเบิ่งน้ำเดียวครับพี่น้อง
มา
เป็นบังที่จูดแล้วครับพี่น้องอันนี้ มันจะเป็นหูไฟ อันนี้เป็นบังไฟแสนที่จูดแล้วครับพี่น้อง มาก่ายก่อไผ่ไว้เอ็ดเทเลอร์อยู่นี่ละ จูดปีนี้ สองบัง อัดเทิดเรียบร้อยพี่น้องอัดเทิดเรียบร้อยแล้วครับ มาถ่ายวัดไม่ทัน <laughs> เป็นอัดเทิดเรียบร้อยแล้ว เทิดไม้สาดครับพี่น้องเทิดไม้สาด เรียบร้อยแล้วเป็นลั่นเป็นลั่นอยู่พี่น้อง หนัก6 โล 7 ขีดครับนี่6 กิโล 7 ขีด นี่ ซุมนี้หนัก6 โล 4 6 โล 4 ขีดครับซุมนี้ บล็อกนี้เบ่งอึ้งลึงครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ก็ได้รับความขอบคุณจากกับผมบ่าวดมลูกดกครับอยู่ดีมีแห่งสุขคน
นี่นะ นุ่นนะห้ามพลาด
เป็นบังไฟหมื่นครับพี่น้องเป็นทีมงาน มาอร่อยหอมครับพี่น้อง
จุดได้อยู่บ่
จุดเลยครับจุดเลยครับ
สร้างเอวจุดเอง
ทำการจุดแล้วครับพี่น้องเป็นบังไฟหมื่นครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเดี๋ยว
อยู่ไม่ยากได้ไหมนะ
เดี๋ยวมันทำนี้
ใจเย็นใจเย็น
สู้เขาเด้อปู่เด้อ
ทางนี้ครับได้ได้
บางหนึ่งหึนบางหนึ่งก็ลงครับพี่น้อง
ไปถ้าคุณถือต้องแล้วสู้เขา
โนเนมลงยังโนเนม
หลุมกลางสมบูรณ์ครับเป็นทีมงานมะอร่อยหอมครับพี่น้อง
โนเนมยังนิ่งอยู่ไหมครับ
คุณ บางหุ่นกำลังลงครับพี่น้องหุ่น บางหุ่นกำลังลงครับพี่น้องบางนี้กำลังลงคือเดียวครับ เอามาเบิ่งบางที่ลงครับพี่น้อง บางที่ลงนี้เป็นห้องโนเนมครับ โนเนมครับพี่น้องคุณนะ ตกเครือครับตกเครือแต่เต้นไม่ทันครับพี่น้องเต้นไม่ทัน <laughs> โอ้ย ไปแล้วครับพี่น้อง คุณ อันนั้นมาเอาไล่หอมครับพี่น้อง
เอ๊ะบางหันไปพิกาคุยพ่อกลางล้มแล้วคุยก็กอกพร้อมยาง
สวัสดีครับอันนี้บังไฟเพิ่นเตรียมไปจูด ห่อกับกล้วยไว้อยู่ครับนี่ อันนี้เสื้อกงเรียบร้อยแล้ว อยู่ดีไม่แห้งทุกคนสวัสดีครับ